สวัสดีครับ part นี้นะครับเราก็ยังอยู่กับ Microsoft Excel อยู่เช่นเดิมนะครับแต่ทีนี้นะครับเราจะมาดูฟังก์ชันถัดไป ฟังก์ชันนี้เรียกว่าฟังก์ชันนับจำนวนหรือ count นะครับซึ่งเขาก็แบ่งออกเป็นฟังก์ชันหลาย ๆ อย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนับจำนวนทั้งหมด หรือจะนับโดยมีเงื่อนไข ซึ่งลักษณะการนับมีเงื่อนไขก็คล้าย ๆ กับ sum นั่นเองนะครับ โดยวิธีการใช้ฟังก์ชันเขานะครับ ก็เหมือนกันเลยครับ เราก็เข้าไปที่ตัว fx อันนี้นะครับ ตัวฟังก์ชัน wizard นะผมกดฟังก์ชัน wizard ขึ้นมาครับ ผม search หาครับเขา count ครับ ผมกด go นะครับเขาก็จะมีหลาย ๆ อย่างให้เราเลือกครับ ไม่ว่าจะเขา A เขา blank เขา if หรือ เขา ifs ลักษณะคล้าย ๆ กับตัว sum เลยนะครับ ถ้าเกิดเป็นเขานี่หมายความว่านับจำนวนธรรมดา แล้วเขา A ล่ะ คืออะไร เขากับเขา A ต่างกันยังไง เขาธรรมดาอันนี้จะนับคอลัมน์นับจำนวนที่เป็นตัวเลขเท่านั้นนะครับ ดูเงื่อนไขที่เขาเขียนบอกก็ได้ครับ เขา count to number of cell in a range that contain number เขาเฉพาะที่เป็นตัวเลขเท่านั้น ถ้าเป็นตัวหนังสือมันจะเข้าไม่ได้ทีนี้ก็จะมีคำถามว่าถ้าอย่างนั้นเราจะเขาจะนับจำนวนยังไง ถ้ามันเป็นตัวหนังสือนี่ครับจะมีเขา A อยู่ครับ เขา A จะนับทั้งหมดเลยครับ นับเฉพาะตัว record ที่มีข้อมูลเท่านั้นนะครับ ถ้าเป็น blank จะไม่นับให้ ยกตัวอย่างเช่นนะครับเนี่ยครับเรามีข้อมูลทั้งหมดพวกนี้จะนับให้ แต่ถ้าเมื่อไหร่อันใดอันหนึ่งเป็น blank มันจะข้ามไปแล้วก็ไม่นับนะครับ อันนี้คือการใช้งานเขา A แตกต่างจากเขานะครับเขาอันนี้นับที่เป็นคอลัมน์ที่เป็นตัวเลขเขา A จะนับที่เป็นทุกอย่างยกเว้นช่องว่างนะครับ ถัดไปครับเป็นเรื่องของเขา blank เขา blank คือนับจำนวนที่เป็นช่องว่างนะครับ ก็ซึ่งจะแตกต่างจากตัวเขา A นะครับส่วนเขา if กับเขา ifs นะครับ เป็นการนับจำนวนแบบมีเงื่อนไขลักษณะเดียวกันกับ sum if นะครับ ถ้าใครยังสงสัยหรือลืมว่าไอ้ sum if คืออะไร เราลองย้อนไปดูคลิปในเรื่องของ sum if อีกทีหนึ่งนะครับ เขา if เขา ifs ใช้งานเหมือนเหมือนกันนะครับ โอเค ทีนี้ครับโจทย์แรกครับที่เราต้องการทำคือเราต้องการนับครับ นับจำนวนทั้งหมดนี้ครับ ว่ามันมีเท่าไหร่ ส่วนโจทย์ถัดไปเป็นนับเขา A ครับ เดี๋ยวเราจะมาดูว่ามันแตกต่างกันยังไง ผมจะแสดงให้ดูนะครับ โอเคครับ อันแรกผมต้องการเขาก่อน ผมเลือกเขาครับ สมมุติว่าถ้าเกิดผมบอกว่าผมใช้เขาธรรมดาครับ แล้วผมเลือกที่เป็นตัวหนังสือใช่ไหมครับ ผมลองกดโอเคไปครับ เป็นไงครับ มันออกมาเป็น0เพราะว่าอะไรครับ อย่างที่ผมบอกครับ เขาธรรมดา อันเนี้ยเอาไว้ใช้กับนับเฉพาะตัวคอลัมน์ที่เป็นตัวเลขเท่านั้น ผมลองเปลี่ยนดูครับ ลองนี่ครับ เป็น amount นี่ครับ ผมลองเขาดูครับปุ๊บนะครับ ออกมาเป็น 2,000 นั่นหมายความว่าถ้ามีตัวเลขเราสามารถใช้เขาได้ แต่ถ้าเกิดเป็นตัวหนังสือเราจะใช้เขาอันนี้ไม่ได้นะครับ โอเค เดี๋ยวลองดูเขา A ดูนะครับ เขา A ผมปุ๊บ search หานิดนึง search หาเขา A ครับ ผมกดโอเคครับ จากนั้นครับผมลองเขาที่เป็นตัวหนังสือครับ ก็คือคอลัมน์ name นั่นเองนะครับ เขาปุ๊บ กดโอเคครับ ออกมาเป็นไงครับ 2,000 เช่นเดียวกันนะครับผมขอใส่ลูกน้ำนิดนึง ถ้าเขาบอกเป็นจำนวนเต็ม อันนี้เช่นเดียวกันนะครับ ใส่ลูกน้ำนิดนึงเขาเป็นจำนวนเต็มนะครับ ทีนี้ผมลองเช็คดูนิดนึงว่า เอ๊ะเขา A เนี้ยเราสามารถนับที่เป็นตัวเลขได้ไหมนะครับผมลองดูครับ ผมเลือก amount เช่นเดียวกันครับลดลงมาปุ๊บปุ๊บครับ กดโอเคครับ เป็นไงครับ ได้เหมือนกันครับ ตัวเขา A เนี่ยครับ อย่างที่ผมแจ้งไปนะครับเขา A สามารถเขาได้ทั้งตัวหนังสือและตัวเลขยกเว้นช่องว่างนะครับ มันจะข้ามไป โอเคครับ ทีนี้เราก็ได้เขาทั้งสองอันแล้วนะครับ ทีนี้ครับ หลังจากเรานับจำนวนทั้งหมดเรียบร้อยแล้ว เราจะเข้าไปในส่วนของฟังก์ชันที่เป็น COUNTIF นะครับ COUNTIF ก็คือการนับโดยมีเงื่อนไขนะครับ โดยเราจะมีเกณฑ์อะไรต่างๆนะครับ ที่เราตั้งไว้นะครับ ตามโจทย์อันนี้นะครับ เราต้องการเขาที่เกณฑ์ของ A ครับ ถ้าเกิดตัว ranking A ผมอยากรู้ว่ามี A ทั้งหมดกี่ตัว มี B ทั้งหมดกี่ตัว มี other ทั้งหมดกี่ตัวนะครับ วิธีนี้เราสามารถใช้ COUNTIF ได้นะครับ วิธีการใช้งานครับ ผมคลิกไปตรงนี้เลยครับ ผมต้องการเอาข้อมูลมาใส่ตรงนี้นะครับ ผมก็กดฟังก์ชัน wizard นะครับ แล้วผมก็search หา COUNTIF ครับ COUNTIF go นะครับ COUNTIF จะมี 2 อัน เช่นเดียวกันกับ sum if นะครับ COUNTIF เป็นการนับแบบ 1 เงื่อนไข COUNTIFs คือการนับแบบมากกว่า 1 เงื่อนไขนะครับ ในที่นี้ผมใช้ COUNTIF ก็พอครับผมกดโอเคครับ COUNTIF มีอยู่แค่ 2 attribute ที่เขาต้องการนะครับ หรือ 2 argument ที่เขาต้องการนะครับ ก็คือ range ก็คือขอบเขตของข้อมูลที่ต้องการนับ criteria คือเงื่อนไขของข้อมูลที่ต้องการนับนะครับอันแรกเลยนะครับ range เราต้องการใช้ range อะไรครับ ผมต้องการนับในส่วนของ ranking ครับ ว่ามี A กี่ตัว มี B กี่ตัว มี other กี่ตัวนะครับ ผมต้องการนับ A ก่อนนะครับ ผมก็กด Ctrl Shift แล้วกดเครื่องหมายลงขึ้นไปปึ๊บ นี่ครับ ผมต้องการนับใน ranking ของ table ชื่อ class order นะครับ criteria criteria คืออะไรครับ criteria คือเงื่อนไขครับ เงื่อนไขเราได้กำหนดไว้แล้วครับ ก็คือเงื่อนไขที่เป็น A นะครับผมก็เอาเมาส์คลิกไปตรงเซลล์ที่เป็น A ครับ จากนั้นครับเราลองเช็คดูครับ มันจะบอกเลยครับว่ามี 611 record นะครับ ผมกดโอเคครับ นับมาได้แล้ว จากนั้นครับผมอยากจะนับ B และ other ด้วยครับ ผมง่ายๆครับ ก็กดคลิกลากครับลงมานะเพราะมันสั้นๆนะครับ มันมีแค่3 record นะครับนี่ครับเราก็จะได้แล้วว่าA มีจำนวนทั้งหมด 611 record B มีทั้งหมด 500 กว่า record Other มีทั้งหมด 800 กว่า record ถามว่าข้อมูลทั้ง 3 อันนี้มันถูกต้องจริงหรือเปล่า ซึ่งถ้าเรานับรวมกันทั้ง 3 อันนี้มันต้องได้ 2,000 ใช่ไหมครับ ผมลองคลิกดูครับ แล้วเรามาดูคำตอบข้างล่างครับ sum เป็นไงครับ 2,000 ครับ นั่นหมายความว่าการใช้สูตร COUNTIFS ของเราเนี้ยถูกต้องนะครับ ไม่มีการผิดนะครับ ก็ในส่วนของอันนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องของการใช้งานฟังก์ชันเขาการนับจำนวนอย่างนับทั้งหมด หรือจะนับจำนวนแบบมีเงื่อนไขที่ใช้ COUNTIF นะครับ โอเคครับ ในส่วนของ part นี้ก็น่าจะประมาณเท่านี้นะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ